วันนี้ตั้งโซ่ง่ายๆนะครับ ทุกคนก็ทำเองได้เลย วันนี้เราจัดเองเลยนะครับ โดยที่รถไม่มีขาตั้งคู่นะแล้วก็ ใช้ขาตั้งข้างเอา ตั้งเดี่ยวนี่ครับ โซ่จะหย่อนประมาณนี้เลย นะครับ ปกติเราไปให้ที่ร้านตั้งก็ครั้งหนึ่งก็20 บาท แต่วันนี้เราตั้งเองง่ายๆเลยครับ ก็มีประแจอยู่3ตัว ก็ตัวนี้ก็ประมาณสัก น่าจะเบอร์17 18นะครับ ที่เราใช้ ตัวที่1แล้วก็ตัวที่2ไว้ขันตรงห้างไอหางปลา เบอร์10ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเบอร์14ฝั่งซ้ายเมื่อกี้จะใช้เบอร์14นะครับ มีประแจอยู่3ตัวที่เราใช้ ทุกคนทำได้เลย ตั้งโซ่เองได้เลยนะครับ นี่ก็มาดูก่อน ตรงนี้ตรงหางปลานะครับ จะใช้เบอร์10เดี๋ยวจะลองใส่ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ เบอร์10ก็จะใส่ประมาณหมุนจุดนี้เลย นะ ใครมีประแจแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ประแจเหมือนเรานะ ขอแค่เป็นเบอร์10ก็พอ ขนาดเบอร์10ก็พอ แล้วก็ ประแจอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่สุดจะอยู่ ด้านขวามือ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูก่อน ประแจที่เราจะใช้ ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นประแจไซส์เบอร์14นะที่เราใช้นะครับ นี่ อย่างนี้เลย เอาไว้จับเวลามันหมุนนะครับ ใช้เบอร์14ส่วนตัวใหญ่ก็จะเป็น ไซส์น่าจะ17 18นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าในประแจไม่มี เบอร์บอกนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลย ก่อนอื่นเราก็ต้องคลายออกก่อน คลายตัวประแจให้มัน สามารถตั้งโซ่ได้ก่อนนะครับ นี่ก็จะใช้อยู่3ตัวนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำการถอดให้ทุกคนดูนะครับนี่โซ่จะหย่อนประมาณนี้แหละ นะครับ เราตั้งเองได้เลยนะครับ ประแจในรถเราก็สามารถตั้งเองได้เลย ในกล่องเครื่องมือนะครับ เวลาเดินทางไกลโซ่หย่อนแล้วก็สามารถ จอดและตั้งเองได้เลยนะครับ วันนี้ก็ตั้งให้ดูเลย ก่อนอื่นเราก็คลายตัว ประแจออกก่อน คลายน็อตประแจออกให้มันรวมๆก่อน เวลาหมุนก็ถ้าหมุนออกก็ ทวนเข็มนาฬิกาครับ ไปฝั่งซ้ายมือทวนเข็มนาฬิกาเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดู นี่ถ้าหมุนลงก็คือออกนะครับ นี่ หมุนประแจลงก็คือหมุนออก เพื่อเราจะตั้งโซ่ได้เพราะว่าถ้ายึดแน่นปุ๊บโซ่มันจะขยับไม่ได้นะ นี่ ส่วนหางปลาฝั่งนี้ถ้าเราหมุนก็ อาจจะขยับตั้งไอ้ล้อนะครับว่าจะไปชิด ถ้าเราหมุนเข้ามันก็จะมาชิดฝั่งขวามือนะครับ ล้อรถนะครับฝั่งหางปลาฝั่งนี้ เราก็เช็คก่อน ว่าจะเอาขนาดไหนครับขยับตัว ล้อออกก่อนนิดหนึ่ง เพื่ออย่าให้มันชิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยครับหมุนตรงหางปลานะครับ ใช้ประแจเบอร์10นะไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนเราก็ได้นะครับ ประแจติดรถมาก็ได้หรือซื้อเพิ่มก็ได้ เบอร์10นะตรงหางปลาตรงนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับ หมุนเองง่ายๆเองนะใช้เวลาแป๊บเดียวเอง แต่เราทำให้ทุกคนได้ดูแบบละเอียดหน่อยก็จะใช้เวลา นิดหนึ่งนะครับ พอเราคลายตัวน็อตออกแล้วนะครับนี่แล้วก็มาจับ ดูโซ่ก่อนโอเคมันหย่อน หางปลาฝั่งซ้ายถ้าเราหมุนเข้านะหมุนเข้าก็ตามเข็มนาฬิกา ก็โซ่ก็จะหย่อนนะครับเนี่ยสังเกตโซ่ไหมเราหมุนให้ทุกคนดูก่อน โซ่ก็จะหย่อนถ้าหมุน ตามเข็มนาฬิกาหมุนเข้านะโซ่ก็จะหย่อน เราต้องการโซ่ให้มันตึงๆหน่อยเราก็หมุนฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่เราเช็คก่อน ประแจเบอร์10นะครับตรงหางปลาตรงนี้ง่ายๆเลย นี่ ตรงนี้มันคือมันยังหย่อนอยู่นะ เราเช็คก่อนว่าหมุน ตั้งนิดหน่อยครับ ยังหย่อนอยู่ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะ ลองหมุนดูก่อนก็ได้ ถ้าไม่รู้ว่ามันจะตั้งไงก็ลองหมุนเข้าหมุนออกว่า จะไปยังไงเนี่ยเราเริ่มตั้งแล้ว ถ้าหมุนไปฝั่งซ้ายหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ เราก็จะ โซ่ก็จะเริ่มตึงนะ ฝั่งซ้ายนะครับหางปลาฝั่งซ้ายหมุน ทวนเข็มนาฬิกา เริ่มจะได้แล้ว ส่วนเราไปหมุนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือก็จะเป็น ตั้งล้อนะครับ ให้มันไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวล้อมันจะมาชิดฝั่งซ้ายเกินไป แต่จะโดนตัวบังโซ่นะครับ โอเคเราจะตั้งแล้วสังเกตไหมเราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนไปฝั่งซ้าย นะครับ หมุนตัวหางปลาไปฝั่งซ้าย ถ้าหมุนไปฝั่งตามเข็มนาฬิกาฝั่งขวาก็จะเป็นโซ่มันก็จะหย่อนนะครับ ถ้าหมุนฝั่งซ้ายโซ่ก็จะเริ่มตึงๆนะ ในยังหย่อนอยู่นะ หมุนให้ทุกคนได้ดู ช้าๆไปด้วยกัน นะครับ นี่ หมุนออกหมุนออกก็ทวนเข็มนาฬิกาง่ายๆเลย นี่นะครับ ปุ๊บ นี่เราหมุนในมือได้เลยนะครับ นี่ โซ่ก็เริ่มตึงแล้ว นี่หมุนฝั่งซ้ายเลยครับอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆกันเนี่ย ตรงนี้อาจจะไกลไปหน่อยอาจจะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆกัน โอเคขนาดนี้กำลังดี ให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับ นี่ ดูนะครับดูประแจนะสังเกตประแจ จะทวนเข็มนาฬิกานะ ถ้าเราจะตั้งโซ่ นี่ตรงนี้มันหย่อนอยู่นะตอนนี้มันยังหย่อนอยู่ หมุนไปฝั่งซ้ายมือหมุนออกนั่นแหละ โซ่ก็จะเริ่มตึงแล้ว ส่วนเราไปตั้งฝั่งนู้นเพื่อให้มันระดับล้อมันได้นะครับปุ๊บถ้ายังหย่อนอยู่ก็หมุนซ้ายอีก หมุนไปอีกหมุนเรื่อยๆครับ คิดว่ามันกำลังดี ถ้าโซ่มันตึงเกินไปก็อาจจะขาดได้ ก็เอาประมาณ ไม่ตึงมือมากนะครับ จับเช็คดู ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่แข็งเกินไปถ้าแข็งก็หมุนออกอีกนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวเราจะเข็นก่อน เช็คดูก่อน ถ้ามันแน่นเกินไปล้อมันก็จะมีเสียงนะครับ โซ่มันก็จะขาดได้เช็คก่อน เช็คง่ายๆเดินหน้าถอยหลังสัก 2-3 รอบ ถ้ามีเสียงอยู่ก็ ค่อยหมุนเข้าอีกนิดนึงให้โซ่มัน หย่อนคลายตัวอีกนิดนึงก็ได้ อันนี้อาจดูทรงแล้วยัง ตึงไปหน่อย นะเดี๋ยวเราจะหมุนเข้าอีก สักข้อหนึ่งสองข้อ สักเกี่ยวสองเกี่ยวประมาณนี้ น่าจะได้ ประมาณนี้เลย ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะครับ ได้ไหมโอเคเราเช็คอีกรอบหนึ่งกำลังสวย ถ้ามันตึงเกินไปเราก็หมุนอีกสักเกลียวสองเกลียว ประมาณนี้ได้เลยได้ประมาณนี้ ไม่หย่อนนะประมาณนี้ได้ กำลังดี ปุ๊บ พอเราหมุนเสร็จ ตั้งเสร็จแล้วหมุนหางปลาเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปยึดน็อต ขันให้แน่นเหมือนเดิม นะครับ เราก็จะหมุนฝั่งขวามือนะ ฝั่งประแจเบอร์18นะครับฝั่งนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ ปุ๊บเช็คก่อนโอเคหลวมอยู่ถ้าจะหมุนเข้าก็ตามเข็มนาฬิกาเลยหมุนขึ้นแหละพูดง่ายๆเลย นะครับ หมุนประแจขึ้นก็ จะล็อก ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเราก็เช็คโซ่ว่าได้ไหม หมุนประมาณถ้าตึงมือก็พอนะครับนี่ ถ้ายังหมุนได้อยู่ก็ หมุนอีกแค่ตึงมือก็พอละ โอเค เช็คอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ออกแรงเยอะนะแค่ โอเคได้แล้วแน่นแล้ว เช็คอีกรอบหนึ่งโอเคพอละ ถ้าเราหมุนแน่นเกินไปออกแรงเยอะก็อาจจะ ขาดเลยนะน็อตที่เราหมุนนะครับ ก็เป็นว่าตั้งเรียบร้อยแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียว อาจจะ ให้ทุกคนได้ดูแบบละเอียดนิดนึงนะครับนี่ ไม่ต้องใช้ขาตั้งคู่นะ นี่ตั้งง่ายๆเลยตั้งเองง่ายๆนะผู้หญิงก็ทำได้นะประแจก็ใช้อยู่แค่3ตัวแหละก็มีเบอร์14ตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็เป็นเบอร์10ส่วนไซส์ใหญ่ก็ประมาณน่า17 18ประมาณนี้ครับ ไม่มีบอกเบอร์ด้วยแหละ ตั้งเสร็จก็โอเคอยู่ประมาณนี้แหละ ต่างไปจากเดิมที่เราตอนแรกที่เรา เห็นนะครับที่ทุกคนเห็นนะ ได้เลย ง่ายๆครับตั้งเองเลยครับ นี่ ประแจก็ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนเรานะขอแค่เป็นขนาดที่ หมุนกับตัวหัวน็อตได้นะครับ แค่นั้นเองก็พอ ส่วนตัวนี้เราซื้อมามันมีหลายเบอร์ดี ไม่ต้องหยิบจับ บ่อยนะตัวนี้ หางปลาใช้เบอร์10ตรงนี้จุดนี้เบอร์10แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เราไว้ขันฝั่ง ขวามือนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นตัวใหญ่เราจะหมุนแค่ฝั่งเดียว นี่ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้เลย นี่ตรงนี้จะเป็นหางปลา เบอร์10ก็เสร็จเรียบร้อย แป๊บเดียวตั้งโซ่ง่ายๆง่ายเหลือเกินทำเองก็ได้นะครับ นี่ทรงก็อยู่ประมาณนี้เลยตั้งเสร็จ สวยเลย นี่ โอเค ตั้งเองเลยนะครับ ลองดูลองนำไปใช้ดูนะครับ